Andante Cantabile สวัสดีค่ะ ในช่วงเย็นๆวันอาทิตย์เตรียมตัวจะเข้าหัวค่ำแบบนี้นะคะ ก็เป็นเวลาของ My Kinda Sunday Vibe เช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ อย่างที่ทุกคนก็รู้ว่าน้ำหวานก็ขึ้นเป็นเล่ม 2023 มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่คราวนี้มันจะมีหน้า weekly อันหนึ่งที่น้ำหวานไม่ได้ใช้ในของเดือน November นะคะ ก็กะเอาอันนี้นี่แหละที่จะมาจดคำเทศค่ะ สีที่ใช้คาดว่าหลักๆเป็นสีประมาณนี้ก่อนนะคะน้ำหวานนะดูชื่อของอาจารย์ที่เทศนะคะ ก็รู้เลยว่าสงสัยเนื้อหาน่าจะไม่หนักมาก ถ้าเดาผิดก็ <laughs> แก้ปัญหาข้างหน้า ฉะนั้นเนี่ยน้ำหวานจะระบายสีเยอะค่ะ
ในส่วนแรกนี้นะคะน้ำหวานก็จะเขียนคำว่า 2023 ค่ะ เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของปีนี้เลยเนาะ palette สีที่ใช้ทุกคนเห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ อันนั้นน้ำหวานดึงจากความทรงจำว่าน้ำหวานเคยเห็นเป็นโปสเตอร์ของเกาหลีมั้งที่เขาใช้สีที่ค่อนข้างจะกัดกันนะคะ เช่นแดงกับเขียว แต่คราวนี้พอมันเป็นแดงที่ไม่แดงจัดและเขียวที่ไม่เขียวเขียวอะมันก็อยู่ด้วยกันได้ คราวนี้ทุกคนจะเห็นว่าหู 2023 มาดูเต็มหน้าเลยใช่ไหมคะ แล้วมันจะจดที่ไหน คือน้ำหวานกำลังคิดว่าจะจดรอบๆค่ะ เสร็จแล้วตรงที่เป็นตัวอักษร 2023 น้ำหวานทำให้มันหนาๆหน่อย แล้วก็จะใช้ตรงนั้นแทนเหมือนเป็น memo ค่ะ เอาไว้จดอาจจะเป็นข้อพระคัมภีร์หรือว่าวลีเด็ดๆ โดยจะใช้หมึกคนละสีกับส่วนที่จดหลักนะคะ spoil ตอนจบเล็กๆค่ะ คือมันก็ทำตามนั้นได้นะ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่ามันดูรกตาค่ะ คือตัวอักษรมันพรึดไปหมดเลย คราวนี้คือบอกอุปกรณ์ที่ใช้นิดนึงค่ะ เผื่อว่าตอนที่ใช้จริงๆแล้วจะไม่มีโอกาสได้พูดถึงนะคะ นอกจากตัวปากกาอะคริลิกที่น้ำหวานชอบมากตัวนี้แล้วก็จะมีสติกเกอร์ตัวอักษรค่ะใช้เยอะมาก จะมีอย่างแรกคือซื้อจากจีน อันที่2นะคะเป็นของ Iconic ที่น้ำหวานเพิ่งอวดตอนวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนั้นซื้อจากร้าน Live Out Loud แล้วก็จะมีคอลเลกชันไม่ใหม่ว่าเป็นการ restock นะคะของร้าน Sunda Somerset ที่น้ำหวานเพิ่งแกะออกมาแล้วทำเป็น Reels ลงมาใน IG นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพอลงสีตัว 2023 เสร็จอะค่ะเดี๋ยวน้ำหวานจะขีดเป็นแถบๆที่มันเป็นเฉียงๆเนี่ยนะคะ ในทิศทางเดียวกันกับตัวอักษรนี้เลยกะว่าอันนั้นน่ะก็จะเป็นคล้ายๆแถบ banner อะไรบางอย่างค่ะ แต่คราวนี้ตัวนี้มีปัญหาที่ว่าน้ำหวานไม่ได้จดตามทิศทางมันเหมือนน้ำหวานนะจดตรงๆอะค่ะ แต่ว่าตัวกระดาษมันไปเฉียงๆ มันก็เลยเหมือนจะรกๆ เหมือนจะไม่รก เหมือนจะโล่งมันก้ำๆกึ่งๆอยู่เหมือนกันค่ะรอบนี้ เอาล่ะ เรามาที่เนื้อหาของเราดีกว่าค่ะ โอ้ อันนี้เป็นหัวข้อการเทศที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วหวานรู้สึกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ก็ตามเนี่ย มันเป็นข้อคิดดีๆในวันที่เราเริ่มปีใหม่ อย่างแรกเลยคือหัวข้อค่ะก็คือคำว่า reset พอพูดถึง reset ปุ๊บน้ำหวานก็เลยเขียนคำว่า to the new beginning พระธรรมที่ใช้นะคะมาจากพระธรรมฟิลิปปีค่ะบทที่ 3 ข้อที่ 12ถึง16 เมื่อพูดถึงพระธรรมฟิลิปปีค่ะมันก็เป็นการรวบรวมจดหมายนะคะของอาจารย์เปาโลที่เขียนถึงคริสเตียนในเมืองฟิลิปปีค่ะ เนื้อหาหลักๆของพระธรรมตอนนี้นะคะสำหรับน้ำหวานนะน้ำหวานมองว่ามี 2 ประเด็นใหญ่ๆ อย่างแรกเลยคือการที่จะมุ่งมั่นบากบั่นสู่หลักชัย คือคำนี้เป็นคำที่คริสเตียนหลายคนใช้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยได้มอบเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราแต่ละคนตั้งแต่ก่อนเราเกิด ฉะนั้นการที่เราจะทำตัวเป็นคนดีปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมอะค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนตัวเองเข้าไปสู่เป้าหมายที่พระเจ้าตั้งไว้ได้ กับข้อที่ 2 ก็คือให้ลืม สิ่งเก่าๆทิ้งไป ซึ่งการลืมสิ่งเก่าที่ว่าเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นเฉพาะแค่ลืมเรื่องไม่ดี แต่เรื่องดีบางเรื่องก็ต้องลืมด้วยเหมือนกันทำไมต้องลืมเรื่องดี เพราะว่าบางครั้งถ้าเรายังเอาตัวเองไปยึดติดในชื่อเสียง หรือสิ่งที่เราเคยได้ในอดีต มันอาจจะเป็นบ่วงทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรที่มันเปลี่ยนไป หรืออาจจะพูดประมาณว่าไม่ให้ยึดติดก็ได้นะคะ คราวนี้ย้อนกลับมาที่หัวข้อของเราค่ะ Reset เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรายังไง อาจารย์ก็ให้มา 3 ข้อค่ะ ในข้อแรกนะคะคือให้ทิ้งอดีตซะ leave the past ในข้อ 13 อาจารย์ได้บอกว่า brothers, I don't regard myself as yet having taken hold, but one thing I do, forgetting the things which are behind and stretching forward to the things which are before นั่นก็คือข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว เหมือนกับไม่ได้แปลว่าสำเร็จแล้วนะคะ แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือ ลืมสิ่งที่ผ่านมาแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า keyword ของข้อนี้หมายถึงว่าเราต้องละทิ้งไอ้ที่อยู่ข้างหลัง เพราะถ้าเราไม่ทิ้งสิ่งที่อยู่ข้างหลัง เราจะไม่สามารถจะพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างสุดแรง สมองของมนุษย์นะคะมีความสามารถในการจำสูงมากก็จริง แต่ก็มีความจำกัดอยู่เหมือนกัน อาจารย์ก็เปรียบว่าให้นึกถึงห้องห้องหนึ่ง ถ้าเราไม่คิดจะเคลียร์ของบางอย่างออกไป มันจะไม่มีพื้นที่มากเพียงพอให้รับสิ่งใหม่เข้ามา แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าให้เราแบบลืมและโยนทิ้งไปเลยกับเรื่องในอดีตนะคะ เรื่องราวดีๆในอดีตมันเป็นเหมือนยารักษาใจค่ะ มันเป็นบทเรียนให้เราเป็นกำลังใจในการที่เราดำเนินแต่ละวันได้ด้วยนะคะ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปยึดติดหรือว่าขังตัวเองได้ ตอนน้ำหวานเรียนเรื่องdepression therapy อะค่ะ มีส่วนหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าหลาย ๆ คนจะมีความรู้สึกว่าความทรงจำในอดีตมันช่างหอมหวานและดีเหลือเกินอยากย้อนกลับไป แต่ว่าความทรงจำนั้นอาจจะไม่ใช่ความจริง เมื่อเวลาผ่านไปความทรงจำจะค่อยๆหลุดๆค่ะ มันจะจำได้ไม่ครบ แล้วเราเนี่ยจะมีการสร้างเรื่องราวมาถมในพื้นที่ว่างตรงนั้นทำให้มันอาจจะฟังดูดีเกินจริง กับแย่เกินจริงก็ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าเรื่องราวในอดีตอาจจะไม่ใช่ความจริง 100%อาจารย์ก็บอกว่ามันดีกว่าไหมที่เราจะอยู่กับวันนี้ ละทิ้งเรื่องราวในอดีตที่จะเป็นห่วงและบ่วงที่ทำให้เราไม่สามารถพุ่งไปในอนาคต เพราะการอยู่กับปัจจุบันมันเป็นการกำหนดอนาคตอย่างที่เราอยากจะเป็น ในหัวข้อที่ 2 ค่ะอาจารย์บอกว่าให้ตั้งเป้าหมายใหม่ แต่พอหวานฟังเนื้อหาแล้วค่ะน้ำหวานนึกถึงภาษาอังกฤษที่บอกว่า new vision make us shift paradigm เพราะว่าสิ่งที่เราต้องปรับในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะมันไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่ว่าวิธีการทำวิธีการใช้ชีวิตด้วย perspective or paradigm of your thinking way is a key ถึงตรงนี้แล้วอาจารย์ก็ได้ยก quotations ของ Albert Einstein ขึ้นมาค่ะ ที่บอกว่า we cannot solve our problems with the same thinking we used when we created them ถ้าให้แปลง่ายๆก็คงบอกว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาถ้าใช้วิธีคิดแบบเดียวกันกับตอนที่เราสร้างปัญหาขึ้นมานะคะ ก็เช่นเดียวกันกับที่อาจารย์เปาโลได้พูดถึงในข้อ 15 ค่ะว่า let us therefore as many as are perfect think this way. If in anything you think otherwise, God will also reveal to you ให้เปลี่ยนวิธีคิดคิดแบบนี้นะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่อินกับความคิดนี้ เดี๋ยวพระเจ้าจะดลใจท่านเอง คราวนี้วิธีคิดมันสำคัญยังไง ให้นึกถึงตอนเด็กๆที่เราเล่นพวก puzzle อะค่ะ เราจะรู้นะว่าเนี่ยคือเป้าหมาย แต่ตรงกลางมันเป็นเขาวงกตมันค่อยๆลากเส้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ที่เจอทางตันแปลว่าเราต้องเปลี่ยน แล้วพฤติกรรมที่เราเปลี่ยนเส้นทาง อันนั้นมันคือการเปลี่ยน paradigm หรือเปลี่ยนกระบวนทัศน์เปลี่ยนวิธีคิด เพราะถ้าเรายังดื้อดึงเข้าไปในเส้นทางเดิม ยังไงยังไงก็เป็นทางตัน และสิ่งที่ทำให้เราสามารถจะเปลี่ยนกระบวนทัศน์ หรือว่ากล้าที่จะเปลี่ยนวิธีคิดนั้นก็มาจากข้อที่ 1 คือเมื่อเราละทิ้งสิ่งเก่าๆนั้นไปแล้ว จริงอยู่ว่าในอดีตวิธีนั้นทำให้เราสำเร็จมาก่อน แต่ว่าพระคัมภีร์เคยบอกค่ะว่าสิ่งเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น และข้อที่3นะคะก็คือการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ค่ะ อาจารย์ได้พูดว่าการใช้ชีวิตของเรานะคะ อย่างแรกคือเป้าหมายต้องชัดเจนว่าทำเพื่ออะไรสุดท้ายต้องการอะไรในชีวิต อันที่ 2 คือการวางแผน แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีเป้าหมายชัดเจนขนาดไหน วางแผนดีขนาดไหน ถ้าไม่ทำสักทีก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภายใต้เงื่อนไขว่าเราต้องการจะ reset ใช่ไหมคะ เราได้ละทิ้งเรื่องราวในอดีต เราได้เปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการใช้ชีวิตแล้ว อะไรที่มันใหม่ๆ มักจะยากเสมอค่ะ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าอาจารย์เปาโลพูดถึงในข้อ 14 ว่า I press on toward goals ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย ใช้คำว่าบากบั่นคือต้องพยายาม นั่นแปลว่าการที่เราต้องการจะ reset อะไรหรือว่าเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ดังนั้นแล้วน้ำหวานขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากจะมีเป้าหมายใหม่เริ่มต้นใหม่ให้กับปี 2023 นี้ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังกายและกำลังใจ เพื่อที่ปีนี้จะเป็นปีแห่งพระพรของทุกคน